สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เรามารีวิวกับ Oppo Reno สิบห้า ห้า จี รุ่นกลางที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูกันว่ามือถือตัวนี้จะมีจุดเด่นอย่างไรและน่าสนใจแค่ไหน เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ Oppo Reno สิบห้า ห้า จี นะครับ ซึ่งไม่รู้จะเป็นรุ่นเดียวหรือเปล่าที่เราจะรีวิว Reno สิบห้า นะครับอ่ะตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็นคู่มือนะครับ แล้วก็แผ่นความปลอดภัยนะครับ อยู่ตรงนี้ สองนะครับก็จะเป็นนี่ครับเข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับ ซึ่งปกตินั้นจะติดตั้งอยู่ที่ตัวกล่องเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับไฟ เอ็กซ์ เก้า Pro นะครับที่เราได้ทำการแกะกล่องมาก่อนอันนี้นะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็คือ เคสนะครับ เคสปึ้งก็จะเป็นลักษณะเคสใสนะครับ เพราะว่าต้องการโชว์ความเป็นออโรราของด้านหลังเครื่อง สี่นะครับ เป็นอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ เป็น Type A อยู่นะครับ แล้วก็จะมีกำลังอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ครับ ห้า นะครับจะเป็นนี่ครับ จะเป็นสายชาร์จนะครับ ก็คือสายชาร์จแบบ ซี ทู เอ นะครับกำลังนะครับ ก็ถือว่ารองรับกับตัวของที่ชาร์จได้อย่างดีนะครับ และที่สำคัญครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ถูกห่อไว้นะครับคำว่า make your moment คือสโลแกนของเขานะครับ สีนะครับที่จะรีวิวนี้คือสีน้ำเงินนั่นเองครับ รูปลักษณ์ Design กันนะครับสำหรับ Oppo Reno สิบห้า ห้า จี ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ หกจุดห้าเก้า นิ้วนะครับ ก็เรียกว่าหน้าจอนั้นนะค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร แต่ความละเอียดนะครับ หนึ่งจุดห้า เค อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่เรียกได้ว่าความละเอียดค่อนข้างสูง แล้วก็ยังรองรับ refresh rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าค่อนข้างดี กล้องหน้านะครับก็ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับอยู่ที่ โฟร์ เค ด้วย ถือว่าโอเคสำหรับมือถือในราคาที่เกินจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปแล้ว ก็ให้แบบนี้ถือว่าดี แต่ว่าในตัว สิบห้า เอฟ นั้นถือว่าเซอร์ไพรส์ครับ body ตัวเครื่องนะครับ ก็แน่นอนครับ ยุคนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องเป็น body โลหะครับ ในฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะมีแต่ตัวเครื่องปกติไม่มีอะไรทั้งสิ้น ด้านบนนะครับจะมีนี่ครับจะเป็นอินฟราเรดนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนสองจุดลำโพงหลักนะครับ เป็นลำโพงสำหรับในการปล่อยเสียงออกมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมีนี่ครับเป็นปุ่มเพิ่มระดับเสียงครับ แล้วก็ปุ่ม power ครับ capture หน้าจอสองปุ่มนี้ก็คือปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power หรือว่าจะใช้วิธีการปัดหน้าจอก็ได้ครับ ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นนี่ครับเป็นลำโพงหลักมาให้นะครับ มี ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนมาให้ ส่วนช่องนี้ไม่ต้องถามครับ มันคือช่องใส่ซิมนั่นเอง ซึ่งจะรองรับแบบ Dual SIM สอง ช่อง ส่วนช่องใส่ซิมที่เรา ได้พูดปิดไปเมื่อกี้นี้นิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะรองรับ Nano SIM สองช่องนั่นเองครับ และรุ่นนี้ยังสามารถที่จะใส่ eSIM ได้ด้วยครับ พลิกมาทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ก็คือตัวของกล้องนะครับ วางไว้อยู่ด้านบนนะครับ เอ๊ะ เหมือนอะไร ก็ไปดูเอาเองนะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะมีโลโก้ของ Oppo นะครับ ตรงกลางของเครื่องนะครับ รองรับกับระบบ เอ็น เอฟ ซี นะครับ ไม่ได้รองรับกับระบบ Wireless Charge ครับ แต่เท่าที่ดูนะครับ ก็ถือว่าออกแบบได้โอเค Oppo นะครับ มีเรื่องโหมด สาม สีนะครับ เป็นสีนี้นะครับ ซึ่งเป็นสี Midnight นะครับ แล้วก็จะมีสีที่เป็นสีประมาณว่าสีเงินเงินหน่อย แล้วก็ดูเป็นออโรไรนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีที่จะดูเป็นน้ำเงินเข้มกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ก็คืออันเนี้ยเข้มเข้มแล้วนะครับ สีนั้นนี่ก็จะอยู่ประมาณโทนอย่างนั้นนั่นเองครับสำหรับการจับถือนะถือว่าจับได้แม่นยำแล้วก็ถนัดมือดีนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าตัวนี้จะกันน้ำ ไอ พี อยู่ที่ หกสิบเก้า เค เลยทีเดียวครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาไม่ได้เป็นรุ่นโปรนะครับ แต่ว่าให้มาขนาดนี้ผมถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่นั่นเองครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของภาพและเสียงกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันดีกว่าสำหรับระบบปฏิบัติการนะครับยังคงเป็น ColorOS เวอร์ชันสิบหก อยู่นะครับ แล้วก็แน่นอนครับการสั่งงานเนี่ยยังคงสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ปัดฝั่งซ้ายเมื่อกี้เป็นการแจ้งเตือนนะครับ ส่วนปัดฝั่งขวานี่จะเป็นในเรื่องของศูนย์ควบคุมนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับแต่งขนาดและรวมถึงเราสามารถที่จะเอาฟังก์ชันอื่นๆ เข้ามาใส่เพิ่มเติมได้นะครับ โดยตัวนี้มันก็สามารถที่จะใช้งานแชร์ข้อมูลกับ iPhone ได้ แคชหน้าจอได้ แล้วก็ที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่อยู่ในกลุ่มของ Oppo เปลี่ยนโทนสีเรื่องของสีการใช้กล้องและที่สำคัญครับ ระบบทำความสะอาดลำโพงก็คงมีมาให้โหมดในการเข้านอนนะครับ แล้วก็มีการโฟกัสเสียงนะครับ มีเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ แบบบายพาสก็คือเสียบชาร์จไปเล่นเกมไปแบตไม่พังนะครับ แล้วก็รวมถึง Air Sco นะครับ มีมาให้ผู้ช่วยดิจิตอลต่างๆมีมาให้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้ากลัวปิดเครื่องไม่ได้ก็สามารถเอาปุ่มปิดเครื่องมาใส่ไว้ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่เหลือนะครับ ยังคงเป็นระบบ เอ ไอ ของ Oppo ที่ยังมีมาให้นะครับ อย่างเช่น My Space ก็คือสามารถจัดการทุกอย่างได้ ง่ายๆนะครับ ในตัวเครื่องเดี๋ยว My Space เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งแยกออกไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจาะลึกในตัวของ Find เอ็กซ์ เก้า Pro แล้วก็ตัวของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวของระบบเขียนนะครับ ระบบแปลภาษา แล้วก็มีตัวของสรุปนะครับ เอ ไอ มีมาให้และรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ฟังก์ชันที่เหลือก็เรียกว่าพื้นฐานธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนยังคงเป็นมือถือที่ยังใช้งานได้ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับกล้องกันนะครับ ว่าสเปคกล้องเป็นอย่างไร สำหรับกล้องด้านหลังนะครับ ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ พร้อมกับระบบ โอ ไอ เอส มาให้ เลนส์ telephoto นะครับ ซูมได้อยู่ที่ประมาณช่วง สาม เท่านะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ และเลนส์สุดท้ายนะครับ Ultra Wide ครับ ยังคงความละเอียดที่ แปด ล้านพิกเซลครับ รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้นะครับ แล้วก็ยังรองรับการใช้เกี่ยวกับระบบของ โอ ไอ เอส ให้ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าเป็น Ultra Wide นั้นอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยในเรื่องของการถ่าย หกสิบ frame rate ครับ สำหรับฟีเจอร์กล้องนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบนี้ครับ หนึ่ง สามารถที่จะถ่างออกได้ครับ สอง ซูมนะครับ แล้วก็กดตรงนี้มันสามารถที่จะวัดได้ สอง ระยะคือ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบแปด แล้วก็ยังสามารถที่จะลากซูมได้สุดๆนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือมิดเรนจ์ที่ซูมได้เท่ากับกล้องโปรเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะครับ สูงสุดนะครับ ความละเอียดที่ โฟร์ เค นะครับ อยู่ที่ โฟร์ เค ประมาณ หกสิบ frame rate เลย แล้วก็ยังสามารถที่จะรองรับการซูมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด เท่า เลนส์ ตัว Ultra Wide จะไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ในตัวนี้นะครับ ถ้าอยากถ่าย โฟร์ เค จะต้องใช้ สามสิบ frame rate ของ Full เอช ดี เท่านั้นนะครับ มีระบบการสั่นพิเศษมาให้ด้วย รองรับการซูมได้ สิบแปด เท่าสำหรับตัวของ วี โอ ครับ สิ่งที่มันจะแตกต่างกันกับมันโหมดอื่นก็คือมันจะมีการ stable กว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันขอบภาพ นอกจากนี้มีโหมด Pro นะครับ แล้วก็มีโหมดถ่ายคน ซึ่งสามารถที่จะปรับในเรื่องของค่า F นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับในเรื่องของ Beauty Mode ต่างๆ ได้หมดนะครับ แล้วก็ตั้งเวลา timer อะไรต่างๆได้นะครับ นะครับ ให้ดูว่า Beauty เนี่ย มันก็สามารถที่จะปรับได้อย่างนี้ แล้วก็ปรับซีนได้หมดเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังมีโหมดอื่น เช่นโหมดถ่ายใต้น้ำ Time Lapse มีโหมดถ่ายความละเอียดสูงภาพยนตร์กล้องคู่และอื่นๆมากมาย ก็เรียกว่าจัดมาให้เต็มนะครับสำหรับตัวของ Oppo Reno สิบห้า อย่างนี้นั่นเองครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายเป็นแบบหมวกได้นะครับสำหรับภาพนิ่งด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบอกว่า เอ้ยสร้างบรรยากาศภาพ แล้วก็ยังสามารถที่จะตั้งค่า Beauty ต่างๆ ได้แบบนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับภาพตัวอย่างกันดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาลองซูมกันนะครับ จากระยะ ศูนย์จุดหก ครับ ไปที่ระยะ หนึ่ง ครับ สอง ครับ สาม ครับ เจ็ด นะครับ ก็คือระยะเป็นไฮบริดแล้ว สูงสุดนะครับ ของตัว Oppo Reno สิบห้า ห้า จี ทำได้อยู่ที่ สิบแปด เท่านะครับ สำหรับกล้องหน้านะครับ ก็สามารถที่จะซูมได้นะครับ โดยอยู่ที่ ศูนย์จุดหก หนึ่ง และ สอง นะครับ สามารถที่จะซูมได้แบบนี้นะครับ เรียกว่าใกล้มากๆเลย ครับ มันจะสามารถที่จะละลายหลังได้ด้วยนะครับ ก็คือทำให้ข้างหลังนั้นนะหายไปแบบนี้เลยนะฮะ
ในส่วนของกล้องหน้าที่เป็นสภาพแสงน้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองครับถามว่าเป็นยังไงก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ครับ ข้อดีของมันก็คือเราถือได้แบบสบายมือมาก เพราะว่ามันเป็นองศาที่กว้างพอสมควรเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าไม่มีไฟช่วยนั้น เราก็ต้องเปิดแฟลชช่วยนะครับซึ่งแฟลชก็คือเป็นการทำตัวของหน้าจอให้สว่างขึ้นนั่นเองครับ
ส่วนกล้องคู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คือเราสามารถที่จะถ่ายไปปุ๊บแล้วก็ดู reaction ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เนี่ยครับสมมติว่าเราหยิบเนื้อขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้กล้องหลังยังโฟกัสอยู่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมได้นะครับ และสำคัญครับกล้องหลังก็ยังสามารถซูมได้ด้วยนะครับ ไปได้ถึงระยะ สิบ เท่านะครับ ก็เรียกว่าเยอะและเพียงพอต่อการใช้งานอยู่ครับ นะครับจะสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบวงกลมแบบนี้ได้ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าเรานะครับ ให้มันอยู่ในองศาสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ประสิทธิภาพของรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ใช้ขุมพลังที่เรียกได้ว่าใหม่พอสมควรนะครับ กับ Snapdragon เจ็ด Gen สี่ ครับ โดยมาพร้อมกับการทดสอบแบบนี้ AnTuTu นะครับทำได้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสาม คะแนนนะครับ อันนี้เรากดแบบสุดแล้วนะครับ มันก็ได้เท่านี้ครับ Geekbench ครับ เราทดสอบมาแล้วได้ สอง คะแนนครับ แต่ว่าคะแนนสุดๆกับ Performance Mode นะครับทำได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับ Single Core แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ สามพันเก้าร้อยหนึ่ง ครับ ส่วน ทรี ดี Mark นะครับ ก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายออกมาถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ในส่วนของ Wireless Extreme ทำได้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ frame rate อาจจะตกนิดนึง แต่ในเรื่องของความร้อนนั้นนะ เอ่อไม่ค่อยขึ้น ผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่นะครับใน Speed Test นะครับ มันรองรับได้ถึง Wi-Fi หก เลยนะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าทั้ง ห้าจี แล้วก็การใช้งานนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ความเร็วที่ได้นะครับ เนื่องจากตอนนี้เราต่อกับเราเตอร์ที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าเราต่อแยกออกมาอีกตัวหนึ่งก็เลยทำให้ความเร็วนั้นจะจะเฉลี่ยอยู่ประมาณช่วง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย นะครับ ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้จากเน็ต หนึ่งพันทับหนึ่งพัน ถามว่ายอดเยี่ยมไหมก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่ครับ ยัง ตอบรับในเรื่องของประสิทธิภาพได้ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะประมาณแบบนี้ครับ สำหรับในเรื่องของการใช้นำทางนะครับ มือถือตัวนี้ก็สามารถที่จะบอกพิกัดได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าการออกแบบเสาอากาศนั้นค่อนข้างที่จะให้ความแม่นยำในเรื่องของการนำทางที่สูงพอสมควรเลย โหมดการเล่นเกมนะครับ ก็ปัดทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดูผู้ช่วยในการเล่นเกมได้นะครับ โดยสามารถที่จะดู frame rate นะครับ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิครับ สามารถปรับในเรื่องของประสิทธิภาพได้แบบนี้นะครับว่าโหมดเกมเมอร์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการตอบสนองนะครับ เอาแบบมาตรฐานหรือว่าตอบสนองไว้พิเศษนะครับ frame rate นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะดูเครื่องมือ เช่น ตัวของการเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายนะครับ สถานะของระบบก็สามารถที่จะดูได้นะครับ แล้วก็มีการล้างไฟล์บันทึกหน้าจอนะครับ ป้องกันการเผลอการกดนะครับ เปลี่ยนเสียงในการที่จะพูดกับเพื่อนๆนะครับ เป็น Hello แล้วก็รวมถึงบายพาสนะครับ แล้วก็ปรับเสียงเป็นแบบโหมดเงียบนะครับ เพิ่มสมาธิแล้วก็ไม่ให้แบบไปรบกวนกับชาวบ้านชาวเมืองเขา แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นผู้ช่วยนะครับ ในการที่จะเข้าไปเล่นนะครับ อย่างเช่นว่า เอ้ยดูประสิทธิภาพว่า เอ้ยเราเล่นดีไหมหรือว่าเกมอื่นๆนะครับ ที่แนะนำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับการเล่นเกมกันดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้เรามาทดลองเล่นเกมกันนะครับ เก็บเกมแรกก็คือ Asphalt เก้า นั่นเองครับ โดยเกม Asphalt เก้า นั้นจะเป็นเกมขับรถที่มีการเคลื่อนไหว gesture นะครับ อ่า ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ โห คือเอาง่ายว่าตัวภาพอะดูมืดๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าฉากที่สว่างเนี่ย มันก็จะ เก็บรายละเอียดภาพได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เราปรับตามแบบ standard นะครับ ภาพก็ถือว่าค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะครับ ถ้าแบบมองถึงเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ย ตัว Oppo Reno สิบห้า ธรรมดาผมก็คิดว่าเอาอยู่กับการเล่นเกมปกติแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แรงกว่านี้อาจจะต้องไปที่รุ่น Pro นะครับ ซึ่งจะมีขนาดหน้าจอที่เล็กกว่าหน่อยนึง แต่ว่ารายละเอียดที่เหลือนั้นผมคิดว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับอีกเกมหนึ่งกันนะครับ ซึ่งเป็นเกมแข่งรถเหมือนกันชื่อว่า Racing Master ที่จะได้ภาพที่สวยกว่านะครับ และก็ที่สำคัญครับ ในเกมนั้นนะครับ ก็จะเป็นเกมที่ผมเล่นประจำก็จะมีการกินสเปคอยู่ประมาณหนึ่งพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
Push on! We've got this win! Your speed is truly astonishing!
Stay calm. We'll make it.
สำหรับหน้าตาของฟีเจอร์ Oppo เกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีการแบ่งตั้งแต่ หนึ่ง ว่าเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คำแนะนำนะครับว่าจะใช้โหมดอะไร แล้วก็สามารถปรับโหมดเป็นพลังประหยัดพลังงานสูงสุดได้นะครับ สาม นะครับ มีเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของเป็นการตั้งค่าต่างๆครับ เช่นระบบที่จะประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่าจะออกจากประหยัดพลังงานได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดโหมดมืดนะครับ แล้วก็รวมถึงวิดีโอที่สามารถจะดูแบบประหยัดพลังงานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเช็คสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเลือกการชาร์จแบบอัจฉริยะได้นะครับ หรือว่าจะกำหนดเองว่าจะชาร์จแค่ไหน รวมถึงอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการตั้งค่าการชาร์จนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้งานกันนะครับ ซึ่งสามารถจะดูได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ เจ็ด วันนะครับ โดยตอนนี้เราใช้งานมาแล้วนะครับ On Screen Time อยู่ที่ ห้า ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีครับ ก็เรียกว่าเราใช้งานแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มสามสิบเจ็ด นาทีนะครับ แบตเตอรี่เหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างอึดอยู่นะฮะ เอาละ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของ พี ซี Mark ว่า พี ซี Mark จะอยู่ได้เท่าไหร่ และก็การชาร์จไฟ แปดสิบ วัตต์นั้นน่ะ มันจะขึ้นในสถานะแบบไหนกัน สำหรับแบตเตอรี่ในการทดสอบ พี ซี Mark นะครับของ Oppo Reno สิบห้า ห้า จี นะครับทำได้ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาทีครับ เอ๊ะ ตัวเลขแอบคุ้นๆเหมือนกับเท่ากับรุ่นพี่ของเขานะ และเนื่องจาก Oppo Reno สิบห้า ห้า จี นะครับ จะรองรับการชาร์จไฟอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ มา ตอนนี้เราจะมาลองเสียบกับโวลต์มิเตอร์ โดยอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นของ Oppo นะครับ ที่จะรองรับกำลังที่สูงกว่านะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะเป็นอย่างไรกัน อ่ะ เริ่มนะครับ สาม สอง หนึ่ง เสียบครับ นี่ ตอนนี้มันขึ้น SuperVOOC เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังมันก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่อยู่ที่ประมาณช่วง สามสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแรง และในหน้าแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ ทีนี้หลายคนก็คงงว่า เอ๊ะ มันชาร์จได้เร็วจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะ ตอนนี้มันคือว่าการชาร์จเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบโดยที่ขึ้นหน้า lock screen แบบนี้นะครับ เสียบครับ นี่ นี่ครับ มันขึ้นอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะเปิดโหมดการใช้ด่วนได้นะครับ ตอนนี้คือเปิดเรียบร้อยนะครับ เท่ากับว่ามันจะใช้เวลาในการชาร์จอะไม่นานเท่าไหร่ก็จะเต็มนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความแปรผันของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆที่เปิดเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สรุปนะครับหลังจากที่ทดลองไปนะครับ นี่ก็คืออีกมือถือตัวหนึ่งที่เรียกว่าค่อนข้างแกร่งแล้วก็ดีใช้ได้นะครับรองรับถึง ไอ พี หกสิบเก้า เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ body โลหะ แล้วก็มีกล้องที่สามารถซูมได้ค่อนข้างไกล ซูมได้เท่ากับรุ่นพี่ของเขานะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า คุณภาพภาพที่ได้เห็นไปถือว่าค่อนข้างโดดเด่นดีใช้ได้นะครับ ถามว่าจุดอ่อนของตัวนี้ก็คือในเรื่องของการเล่นเกมที่ต้องยอมรับว่าขุมพลังแม้ว่าจะทำตัวของ AnTuTu ให้ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านเนี่ยก็ถือว่าก็ได้ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอจะเล่นเกมที่มัน performance หนักๆเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการปรับความแรงนิดนึง เพราะว่าอาจจะกระตุกได้นั่นเองครับ ก็ราคานั้นถือว่าแรงไหมก็ถือว่าแรงนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับคนที่อยากได้แบรนด์อย่าง Oppo ที่เรียกว่าสมดุลทางเรื่องของภาพถ่าย แล้วก็ในเรื่องของ body ต่างๆ ก็อย่าลืมพิจารณากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash biggliveblog เช่นเคยครับ